สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ SASUTO 2711เหมือนเดิมเนาะคือวันเนี้ยมันจากหน้าปกคลิปเนาะก็คือเราจะเอาพวก mutant น่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะบอกไว้ก่อนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กับ Iron Man กับไอเนี่ย mutant ก็คือ ไอ mod Iron Man กับ mutant เนี่ยก็คือสมมติเนี่ยผมชนะผมก็จะเอาสีเขียวมาแปะไว้ตรงนี้เนี่ยเอามาแปะไว้ตรงเนี้ยตรงภาพเนี่ยแต่ถ้าผมแพ้ผมก็จะเอาสีแดงมาแปะไว้ ซึ่งมันจะอยู่ในกล่องโอเคแล้วผมจะเป็น Iron Man ตบ mutant ทั้งหมดเลยโอเคเรามาดูกัน โอเคอย่างแรกเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเนาะ อันแรกเลยอึ๊บ อึ๊บ ถ้ามันพังแล้วผมก็จะมาแปะเนาะ มาตัวแรก เดี๋ยว ขอใส่ชุดก่อน นี่เป็นไงมันดูดีมากเลย มาดิ มาดิครับ เฮ้ยยุบโอ้ยไม่ไป ฮึบ โอ้ยติดเองติดเอง นี่ถ้าทุกคนคิดว่าผมจะบินขึ้นมันบินไม่ได้เนาะมันมีบาเรียติดไว้อยู่เนี่ยเนี่ยมันขึ้นไม่ได้โอ้ยโดนยิง จะสอยผมเหรออีแน่ อีแน่ โอ๊ย มาดิ อย่าแตก แตกยัง ดับยัง ยังไม่ดับ อีไง อย่า โอ๊ยโดนยิงแล้ว คิดว่าเก่งเหรอฮะ แฟร่ เอาซะ นี่คุณทำอะไรผมเนี่ยไอ้ไง อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นสักอย่างนั่นแหละทุกคน อ๋อ มันเป็นระบบของแมปนะฮะ ก็ถ้าเห็นผมออกออกออกเข้าเข้านี่ก็ ไม่แปลกเนาะ มาเดี๋ยวตั้งค่าเหมือนเดิมก่อนโอเค มาเลยเจเดวิด นี่ไง อุ๊ยอะไร ปุ๊บชึบบินไป ยิงต่อ โอเคครับ ชนะแล้วครับ แมตช์แรกชนะ เก็บไว้ที่เดิม เอาสีเขียวมา แล้วก็ เอ้ย อีกอัน แล้วก็ แปะซะ โอเค ตัวต่อไปฮะ ฮึบฮึบ ถ้าหิวผมก็เสกอาหารเนาะ ใส่ชุด ตัวต่อไปตัวอะไร ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สแมัชโอ้ โอ้ no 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 เมลตู เฮ้ย มันจะสแลม โอ้ย จะบอดี้สแลมเหรอ นี่ไง จะใช้ตัวมีกล้ามใช่ไหม รอ อี นี่ เนี่ย นี่ เดี๋ยวนะ อุ้ยเนียดด้วย โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ เก็บไว้ โอ๊ย นี่ แฟร์ซะเลย ยอ เอาให้ตาย เอาให้ตาย ชกมัน มนุษย์กล้ามโตเหรอ เผาให้ตาย อีไหนเนี่ย ตายดิ อย่า ตายดิ ไม่ตายแล้วทีใช่ไหม ตาย โอ้ย มันใช้บอดี้คัท นี่ วีแล้ว จะใช้บอดี้สแลมเหรอ อย่าหวัง โอ้ย โอ้ย นี่แน่ เมื่อไหร่จะตายเนี่ย เอายิงให้มันตายไปเรื่อยๆนั่นแหละ นี่ไง ย่ำยี่อ่ะ ย่ำยี่รู้จักเปล่า นี่ไง โอ้ย จะบอดี้สแลมเหรอ อย่าหวัง นี่ คิดว่าเก่งเหรอ ฮึบ ลงจอดพื้นแล้วยิง อ๋อ ย่อไปเลย ตายครับ ก็อยู่แล้วอะเนาะ ชุดเกราะผมก็โดน damage ไปเยอะแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิ ชุดเกราะเกือบแตก ไม่แตกหรอก งั้นผมจะเก็บพวกสีเขียวนี้ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าผมจะไอ้นี่ละ ผมว่าไงก็ชนะอ่ะ เชื่อผมเถอะ อึ๊บ อาจจะมี EP 2นะ เพราะมันมีเยอะ Spider Pig Spider Pig หวัดดีโอ๊ตโอ๊ต ตายเลย <laughs> ตายง่ายจังอ่ะ ชุดเกราะตัวนี้ยังไม่ได้สู้เลยอ่ะ โอ้ยตายง่ายเกิน โดนยิงไป2ทีตาย มาดี ตีไปทีดิ เอ้า กลัวเหรอ ใช้ตรงกลางหน้าอกอย่า รู้สึกเหมือนตรงกลางหน้าอกมันจะแรงนะ เห็นยิงทีเดียวตายกับเห็นยิงแบบเร็วมากเลย ต่อไป ดาวมันโดนไฟได้ เอ้ย เดี๋ยวจะส่ง มาดิ เนี่ยแลกกันดิ ยิงไปเรื่อยๆ พลังงานเราไม่มีวันหมด มา ผมยืนยิงอย่างนี้ยังได้ทั้งวันอ่ะ ดูดิชุดเกราะส่วนกลางมันแรงขนาดไหนอ่ะ ยิงดาวแป๊บเดียวตายอ่ะ โหดเกิน โทษทีผมมีรีเจนอ่ะ คุณตายได้แล้วแหละ เนี่ยดูดิ ชุดเกราะผมลดไปนิดเดียวเองอ่ะ งั้นผมจะลองใช้ไปเรื่อยๆดีกว่า โอ้ย เอ้ย บินบินบิน นี่ดิ่งเลย คือแบบ ชุดเกราะผมต้องโหดขนาดไหนอ่ะ ไม่ตายสักที โอดีเอ็กซ์ล็อต ต่อยดิ ผมจะใช้แค่ลำแสงมือแล้วกัน ตายไปแล้วอะ คือแบบ วัดเดอะมาก คือต้องหล่อเท่ขนาดไหนถึงจะทำได้ขนาดเนี้ย วูฟ เอามือให้ เอาเฮ้ย เป็นลูกอะ ให้กัด กัดไม่เข้า กัดไม่เข้า กัดไม่เข้าก็ตาย โอ้ ขี้เกียจละ มันใกล้เกิน อย่า ขอโทษนะ ชนะรัวๆ แล้วถ้าตอนสุดท้ายผมชนะแบบชนะหมดอะ ผมจะเอาทุกตัวเลยมาเรียงกันตรงเนี้ย Wither Skeleton อันนี้ค่อยนี่หน่อย มา เฮ้ย วิ่งไว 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 เฮ้ย ใจเย็น มาระยะนี้น่าจะโดนอยู่ อย่า เป็นพลังระเบิดอะ ชิดไปเหรอ ฮึบอึบชื่อนี่ผมชนะไปต่อเนื่องกี่ตัวแล้วเนี่ย ฮึบ ย่อยิง ดับเฮ้ยมันยังไม่ดับดิ ยิงย้ำไป เฮ้ยมันจะใช้ท่ากระดูก นี่ไง อ้าวดับแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างบน มันตัวแตกไปแล้วอะ เอาเฮ้ยติด มันตายเรียบร้อยมันดับเลยแหละ ชุดเกราะพังไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ๊ยโอ้ลืมไปว่าถ้าเอาหัวทิ่มมันจะเจ็บ คือผมจะเอาทุกตัวมาสู้นะถ้าผมยิงไปเรื่อยๆแล้วมันยังไม่ตายหมดนะโอ้ยไอตัวนี้รุ่นใหญ่ รุ่นเก่าเลยแหละ เอานี่ไป ย่อ เนี่ยผมเห็นมันติดตรงนั้นเหรอ มันยังไม่ตาย มันใช้บอดี้สแลม เนี่ย อุ้ยไปแล้ว ไม่ได้หนีนะคือแบบมันผมเถียงไม่ออกแล้วมันไม่หนีก็ เพ่นน่ะ เฮ้ยทำไมตัวนี้มันอึดจังใช้ลำแสงตรงกลางเลย โหนี่ยิงอัดไปขนาดนี้ยังไม่ตายเหรอ นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮียใจเย็น โอ้ยติดสโลเนตอะ หน่อย โดนลำแสงจิ้วๆไป ที่ไม่ใช้ท่านี้เนี่ยคือผมจำได้ว่าถ้าใช้ท่านี้บ่อยๆเดี๋ยวมันจะแมปพัง โอ้ยผมติดสถานะเดินช้า อ๋อมันน่าจะเป็นผลจากการใช้ไอ้นี่ปะ เดี๋ยวขอลองถอดชุดก่อน ถอดชุดเอฟเฟกต์หายใส่ชุดใหม่เอฟเฟกต์ก็กลับมา โอ้ยติด slowness อะไรเนี่ยมันขึ้นเลยเนี่ย ช่างมัน เนี่ยติด slowness แบบเดินแทบไม่ได้อะ skeleton wolf โอ้มันไล่กิน โอ้ มันเร็วอ่ะอีเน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 ะ ตาย Slowness เหลือ8วิละ คือถ้าทุกตัวมันเอาผมไม่อยู่นะผมอัด EP 2ผมจะเอาทุกตัวเนี่ยมันสู้กับผมเลย แต่ EP นี้น่าจะหมดเวลาซะก่อน โอ้12 นาทีแล้วเนี่ยยังมันๆอยู่เลย Snow Golem เนาะเห็นไหม2ที อาจจะมี EP 2ย้ำว่าอาจจะอ๋อผมลืมไปผมย่อ โอเคขี้เกียจแก้แล้ว สตรี แม่น้อยโครงกระดูกยักษ์เหรอโครงกระดูกยักษ์เหรอโครงกระดูกยักษ์เหรอ ยังไม่ตายสนิท เนี่ยเห็นไหมมันยังไม่ตายสนิท มันเสียบ TNT ไปด้วยแล้วเนี่ย ใน EP นี้ผมยังไม่มั่นใจนะ ซอมบี้ โอ้โหเดจาวูมาเลย เฮ้ย speed ผมกลับมาแล้ว เตรียมใช้ skill 3หายเลย โอ้ยลืมไป คือผมจะไม่ใช้ท่านี้แล้ว ผมจะใช้แบบจำเป็นเท่านั้น ดูดิ ใช้ทีไรผมติดสถานะนี้ทุกทีเลยอะ ดูดิอืดขนาดไหนอะคือแบบน่าจะพลังงานหมด พิกลิน ย่า คือมันน่าจะแหลกดูออกสโนเนตเหลือ6วิโอเค โอ้เลือดผมเลือดผม โอเค ต่อไป creeper มด โอ้ใส่ไว้ก่อนเลยยังไงก็ชนะ เฮ้ยเดี๋ยว map ระเบิดใจเย็นเดี๋ยว map ระเบิด ไม่มีสายกระโดดเลย นี่ไงเรื่อง ชิบหายแล้ว มุบ นี่แน่ นี่ เฮ้ยจะเล่น เฮ้ยเดี๋ยวกระดูกสเตรนมันอยู่ตรงนู้น ผมก็ไม่อยากใช้หรอกแต่ว่ามันต้องใช้จริงๆละ นี่ไงทำเหรอ creeper egg วางไว้เนี่ยแหละ ผมว่า creeper น่าจะยากสุดแล้วแหละ ผมไม่ห่วงหรอกใกล้แค่นี้มัน ผมจะใช้เรื่อยๆเลยผมขี้เกียจไอ้นี่แหละ เพราะไงผมก็บินได้แบบเนี้ย ค่าอาหารผมเริ่มใกล้หมดแล้ว วิอันนี้ ชิบหายแล้ว Enderman เชี่ย นี่ อย่าได้โปรดอย่าระเบิดตรงนั้น เฮ้ยคาถาแปลงร่างคาถาแยกร่างคาถาแยกร่าง คิดว่าเก่งเหรอฮะ หายกระโดดลงมาไกลๆเลย หายไปแล้ว แค่นี้ อ๋อ ผมขออย่างเดียวเลยอย่าระเบิดตรงนี้ขี้เกียจสร้างใหม่ อันนี้หมาปะ Iron Golem Oh my god ไปไกลๆกันเลยดูน่าจะตัวอันตราย แต่ถ้าทุกคนถามว่าชุดเกราะไอรอนแมนที่ผมใส่อยู่มันคือชุดอะไรครับ มันคือ Endosteam Armor มาน่าจะมา50ไม่ก็ฮัก น่าจะโมเดล51หรือ50เนี่ยแหละใน ไอรอนแมน36อะ ดูดิผมชนะแบบต่อเนื่องมาหลายแมตช์แล้วเนี่ย คือแบบ ผมก็งงนะทำไมเราเก่งขนาดเนี้ย ต่อไป ซอมบี้ ทักทัช ซอมบี้อะไรสักอย่างไม่รู้แหละเฮ้ย ผมบินไม่ได้ ผมโดนมันตีอ่ะไม่ไง เดี๋ยวขอพักขอเวลานอก เฮ้ยใจเย็น ขอกินก่อนไม่ได้อ่ะ ทับกีบ แอดพี บีบ64อันโอ้ยโอ้ย ตายซะมึง หอย คนเขากำลังจะซื้อของกำลังจะกด enter เลย กีบแอดพี บีบ64อัน enter โชคร้ายจริงๆนี่ผมอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ช่างมันเถอะ โอ้ยอัดไป21แล้วเหรออาจจะเป็น EP หน้านะฮะไอที่ผมจะเอาพวกนี้มาสู้กันเนี่ย โอเค พอท้องอิ่มแล้วก็บินได้เหมือนเดิม มาผมสงสารในสองตัวนี้ผมให้พวกมันอยู่ด้วยกันเลยอะ เดี๋ยว EP หน้าได้รู้ อะไร Robber ซอมบี้ กับ skeleton robber เอา robber ก่อนแล้วก็ skeleton โอ้ยเนื้อเน่าอีแน่ ตายคู่ ไอ้พวกนี้มันฟื้นตัวได้ทั้งคู่นี่ ตายแน่มึง <laughs> เมื่อกี้ไอ้ซอมบี้มันไปตีโดนไอ้ skeleton ก็เลยโดนด้วย นี่ไง ตั้นตายนั่นไงมนุษย์นี่แน่หวังว่าจะรอด ย่อ ได้พลังงานจากอก โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่มารับชมกันด้วยนะครับ และ ถ้าอยากให้ผมทำแบบไหนคือผม vs กับพวก mutant หรือไอพวกแบบ ฟอร์แมนหรือฟอร์แมนอะไรสักอย่างกับไอ Sunshine God of the Sunshine ไอตัวตีพุง ที่ในโอเว่นคิงดอมเขาเรียกว่าบรรพบุรุษเฮฟวี่อ่ะไอตัวนั้นแหละ ถ้าอยากให้ผมสู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ผมก็จะทำอีกและอยากให้ผมแบบเอาตัว mod เนี้ยไปสู้กับตัวอื่นอย่างเช่นเอาพวกเวนอมไปสู้อะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์ได้แต่ถ้าไม่คอมเมนต์ผมก็จะทำอยู่ดีฮ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย จ้อ ลาก่อนนะ ถ้านั้นไม่กดไลค์กด subscribe ฉันจะฆ่านาย <laughs> หยอกเล่นนะครับบ๊ายบาย